วันนี้เป็นวันแห่งการเล่นลูกบอลพ่อไม่อยู่ หนูร่าเริงวู้ฮู้
ไหนหนูไหนหนู
นี่ไงพวกเราเป็นหนูแพมเพิร์สพวกนายได้เปลี่ยนบ้างหรือเปล่าเนี่ยมีกลิ่นนะ
รถเชฟรถู
ยูฮ
เฮ้ยมีลิงว่ะลิงว่ะลิงว่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Who is your daddy นั่นเองหุยลิง
เฮ้ยลิง
ลิง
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 ลิงทำไรอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยไอ้จ๋อไอ้จ๋อเฮ้ยอย่าอย่าอย่าอันนั้นของเล่นของฉันพ่อฉันซื้อให้
โอ้ยเอามันเป็นสัตว์เลี้ยงเหรอ ของเล่นหรือพ่อมันเลี้ยงไว้
เฮ้ยลิงครับ
โอ้นี่ลิงอะไรเนี่ยนี่ลิงอะไร
เพชรว่ะ
โอ้โห
เพชรว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยลิงอะไร
ขี่ขอขี่ลิงหน่อย
ลิง ลิง
ลิงน่ารักอ่ะ
ขี้ลิง
หลุดทีวีหลุด
โอ้โห
โอ้ย
ลิง
ขี้
ทีวีหลุด
อุ้ยอุ้ยขี้ลิงขี้ลิงใหญ่กว่าหัว
ไหนวะ
นี่พวกเราพวกเราต้องแบ่งกันกินขี้ลิงนะพ่อไม่ให้อาหารเรามาหลายวันแล้ว
นี่ขี้เหรอเนี่ย นี่ใหญ่กว่าลิง
เออ
ลิง
เฮ้ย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 
เฮ้ย กินขี้แล้ววะ
นี่
สาบานได้ว่าขี้
เฮ้ยอันนั้นขี้เขาจะโอ้
โหไม่แบ่งเลย
นี่ใหญ่กว่าตัวลิงเหรอเนี่ย
ฮึบ
ทำไมอ่ะเฮ้ยอุ้ยขี้พุ่งขี้พุ่งขี้พุ่ง
อุ้ยขี้
กินดิกินดิอุ้ยขี้พุ่งขี้พุ่ง
อู้อู้
โอ้มันขี้อย่างงี้เหรอ
อู้โอ้โห
มันขี้อย่างงี้เหรอ
แดกอร่อยเลยมึงแดกขี้พุ่งเลยมึงอืออร่อยครับ
ขี่ทีตัวลอยเลย
เป็นขี้
เฮ้ยทุกคนห้ามนะห้ามกินขี้ของฉันขี้ของฉันคือช็อกโกแลตมูส
รู้สึกว่าตัวเองใกล้ตาย เฮ้ย
เอาละเด็กทุกคนจงฟังตอนนี้เราอยู่ในสนามรบเด็กเบบีพวกเราต้องหาอุปกรณ์มาเพื่อฆ่ากันเองเข้าใจไหม
ไม่
โอ้
เฮ้ยคอนคอน
ย
โอ้โหคอน
มามึงเสร็จกูมึงเสร็จกู
อาเจ้า แบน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 
เฮ้ยตีไงตีไง
นี่นะ
เฮ้ย
โอ้ยตู้แบนตู้แบน
It's me. นี่นะนี่นะ
ตัวแบนเขียวแล้วเขียวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่คือยาอะไรอ่ะนี่คือยาอะไร
เฮ้ยเรากินแล้วเอ้ย
เฮ้ย กินแล้วจะกระโดด
เอาตายก่อน
เอาใครตาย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 
แมงตาย
มีคนตายวะมีคนตายวะ
เอาละพวกเรา
เราเราเราต้องรอจังหวะ
สู้กันอีกครั้งหนึ่งอุ้ยมียามียา
เฮ้ย
มียะเอ้ยไม่ได้
ทุบก่อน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 
โอ๊ยอุ้ยหนีหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยมีปืนยิงด้วย
เฮ้ยแม่งปืนว่ะ
มีปืนด้วยอย่าด้วยมีปืนด้วย
เฮียเล่นโกงไอ้สัตว์
โอ้ยเราต้องแอบก่อนเราต้องแอบก่อน
โอ้ยใครแบนมาก
โอ้โหแบนแบนราบเรียบ
มานี่
โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
นี่นะนี่นะนี่นะ
อุ้ยรายการ
ไฟไหม้
เดี๋ยวพี่ไม้เป็นอะไรอ่ะปืนชักกระตุกไม่มีก็โอ้โหมีกับดักด้วยมีกับดักมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
อุ้ยมีกุญแจมือ
ไม่ดับตาวอสเลยวะ
นี่นะนี่นะนี่นะปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำนี่นี่นี่เฮ้ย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  นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยหนีหนีก่อนหนีก่อน
ไหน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 ยังมีใคร
ไม่เป็นไร
เฮ้ยใครเป็นไรอ่ะ ใคร
เป็นไรอ่ะ
ตัวดำๆนิดเดียว
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เป็นไรอ่ะ
เต้นเหรอ
โดนคนนึงโดนคนนึง
นี่นี่มานี่ แม่เอากุญแจมือแม่เอากุญแจมือหนีบตูดไว้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อย
กุญแจมือหนีบตูด
ใครยุ่งไง
เฮ้ยออกออกไปดูข้างนอกดีกว่ามีอุปกรณ์อะไรใหม่ๆบ้าง
อย่ายุ่งกับเขาอย่ายุ่งกับเขาอย่ายุ่งกับเขา
เฮ้ย พี่กิตตายแล้ว
เฮ้ยนี่พี่ไม้พี่ไม้
พี่ไม้
พี่ไม้ดูอันนี้ดิ
นี่นี่นี่อันนี้
ทุกคนมานี่หน่อยเรามีกระป๋องไม่รู้อ่ะ
นี่
กระป๋องเลย
ของดี
เฮ้ย
คนดีกระป๋อง
เฮ้ยโดนหนีบ เฮ้ยโดนหนีบ โอ้โห รู้สึกอยากตายอย่างบอกไม่ถูก
พี่ไม้ อย่า
โอ้โห พ่อไม่อยู่หนูร่าเริงจะรู้ไหมเนี่ยว่าพี่ไม้เนี่ยกลั่นแกล้งน้องเล็ก โคตรฆาตกร
จะนอนอีกเหรอ
เดี๋ยวฉันจะขึ้นไปนอนข้างบนนะใครง่วงแล้วตามขึ้นมานะโอเคเฮ้ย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 โอ๊ย ทำไมเขาระเบิด เฮ้ย
ของดีว่ะ
นี่เข้าไปในห้องนี้ แล้วก็ได้เจอโอ้โหนี่มันอะไรเนี่ย ยาพิษ ทุกคนเราเจอยาพิษบอดี้สแลม นี่ไง
โอ้ โห ไปแล้วไปแล้ว
ฮึบฮึบฮึบเข้าทางลับเข้าทางลับ
ทางลับเหรอ
บันไดขึ้น
ทางลับ
เส้นทางลับเอ้ย
ขึ้นบันได
เฮ้ยเปิดทางลับเปิดทางลับ
เฮ้ย คิดว่าข้ามีคนเดียวเหรอ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ยเราเป็นเด็กตัวใหญ่แล้วเอาชิบหาย
เอาดาบ
เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ
เด็กมันใหญ่ครับ
หวังจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชายยะยะยะ
เฮ้ยเราเป็นเด็กตัวใหญ่อะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กลายเป็นไททันไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยกินได้ไหม
ไททัน
ไททัน
เฮ้ยฉันกิน
ไอ้เหี้ยยิงตัวใหญ่ด้วย
โอ้เด็กไททัน
โอ้โห นี่มันก็อดซิลล่าเด็กยักษ์ นี่พี่ไม้กินอะไรเข้าไปเนี่ย
ไม่ใช่กู
เฮ้ยกิน
ฆ่าไททันเราต้องเป็น
โอ้มาดิเอามาดิเอาคืนมา
ไททันตาย
เอามา
ตาย
โอ้โหเด็กไททันตาย
ถือปืน
เย้พวกเราฆ่ามันได้แล้ว
เหลือใครเนี่ยเหลือใครเนี่ยเหลือใครเนี่ย
ช่วยกันช่วยกัน
เอาตายหมดเลย
เอาใครนะ
เคี้ยวเป็นอะไรอ่ะ
แป้งวิน
เอาล่ะก่อนที่พ่อเราจะมา อันนี้คือ map ตัดสิน และเราจะจากกันไปใน map นี้ มา พวกเรา
อย่าเพิ่ง
ฮึบ กินยากินยาวู้
ตัดสินแล้ววะ
มานี่ครับมานี่ครับ
ไปตาย
ตัดสินเหรอตัดสินเหรอ
โอ้ยมีคนปล่อยยาสลบ
ก็ยังไงวันนี้นะคะ พวกเราทั้งหมดต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย
พาว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บินขึ้นสวรรค์ไปเลยมึง